คลิปที่ 4 นะครับ จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะสรุปให้เพื่อนๆ ได้พอเห็นภาพนะครับ คือการที่ ร่างกายได้รับอาหาร ครบหมู่เนี่ยนะครับทำให้เกิดกระบวนการทำงานที่ สมดุลครับ จะทำให้ร่างกายเริ่มปรับสมดุลพลังงานได้ดีนะครับ การที่เราตัดคาร์โบไฮเดรตออกไปเนี่ย มีความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วมีการวิจัย อีกหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งบอกให้เราทราบว่าผู้หญิงเนี่ยมีความ อันตราย ในหลายเรื่องเช่นนะครับฮอร์โมนแปรปรวน กินคาร์โบไฮเดรตน้อยหรือตัดออกจากชีวิตไปอาจจะทำให้ ถ้าจะมีลูกเนี่ย ตกไข่ยาก ทำให้ประจำเดือนมาไม่ตรงกำหนดหรือ ไม่สมบูรณ์แบบ <laughs> ครับ ทำให้ อารมณ์เหวี่ยงวีนฉุนเฉียวง่าย ในการที่ทำให้เกิดอารมณ์เหวี่ยงวีนฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายนะครับ ร่างกายเขาจะหลั่งฮอร์โมนเครียดออกมาเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลครับ จะทำให้ฟังก์ชันการเผาไขมันเนี่ยหยุดชะงัก แล้วทำให้สมองเราเนี่ยเรียกน้ำตาลนะครับเพราะ เขาคิดว่าเราอ่ะขาดแคลนพลังงานเขาก็ให้เราเรียกน้ำตาลจนเราก็อยากหวานอยู่เรื่อยๆนะครับหิวบ่อยๆแบบเนี้ย เกิดจากความเครียดนะครับและอีกอย่างหนึ่งลองสังเกตดูนะครับว่า ถึงแม้ว่าตัวเราผอมเนี่ยเรามีพุงน้อยหรือเปล่าเรามีพุงห่วงยางอยู่ที่พุงตรงนี้หรือเปล่านะครับก็เกิดจากการสะสมความเครียดได้เช่นเดียวกันแล้วถ้ากินน้อย แล้วไปออกกำลังกายนะครับก็จะพบว่าน้ำหนักมันจะนิ่ง ใช่ไหมครับ พุงก็จะห้อยอยู่อย่างนั้น ไม่สามารถที่จะ เอามันออกไปจากชีวิตได้นะครับหลายๆคนก็มีปัญหาว่าเอ๊ะทำไม เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อมาถามผมผมก็ให้ลองลำดับดูว่า ในแต่ละวันเนี่ยกินยังไงพบว่าทุกคนกินน้อยหมดนะครับ อยากผอมแต่กินน้อยเกินไปนะครับอันตรายนะครับคราวนี้ เราก็มาสรุปให้ฟังว่า ในแต่ละวันเนี่ยนะครับให้กินอาหารให้ครบ5หมู่ 8:30 12:30 แล้วก่อน 6 โมงเย็น โดยแต่ละมื้อไม่ใส่อะไรลงไปเลยนอกจากน้ำ และทานน้ำเยอะๆนะครับการทานน้ำเยอะเนี่ยช่วยให้เรา ทำลายไขมันได้ดีด้วยนะครับผมจะไม่ขยายความในตอนนี้นะครับ มีการวิจัยมากมายนะครับทานน้ำเนี่ย ทำลายไขมันดีมากๆเลยแล้วตับ หรือร่างกายของเราเนี่ยอาศัยน้ำเอาไขมันออกไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะออกกำลังกายนะครับ เราก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับโดยใช้ การออกกำลังกายแบบ weight training ผสมกับการทำออกกำลังกายแบบ cardio ด้วยนะครับ จะทำให้เราเนี่ย burn ไขมันได้ดี แล้วก็สร้างมวลกล้ามเนื้อไปได้ด้วยในตัว เพราะว่า weight training เนี่ยเขาสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็รักษามวลกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทำให้ห้องเผาของเราแข็งแรงทำให้เตาเผาของเราเนี่ย มีพื้นที่ในการเผามากขึ้นนะครับ แต่ไม่ควรออกกำลังกายนานนะครับใน1ครั้ง นะครับ เพราะป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ลองจัดสัดส่วนดูให้ดีนะครับ การกินที่ทำให้ร่างกายไม่เสียสุขภาพ และออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายใช้พลังงานเพิ่มขึ้นและไม่เสียสุขภาพไม่ให้เกิดการ yoyo effect กลับมา อันนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วถ้าสงสัยนะครับก็สอบถามคนที่ให้คลิป แบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ผมเองก็จะมีคอร์ส ให้ความรู้นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นงานให้ความรู้ฟรีนะครับ เป็นการสอนฟรี เป็นการสร้างบรรยากาศของการลดน้ำหนัก สร้างบรรยากาศของเรื่องของการเรียนรู้ร่วมกัน นะครับ มีกิจกรรมทำร่วมกันสนุกสนานนะครับ แล้วก็มีสุขภาพดีนะครับ เพื่อสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บใน ปัจจุบันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนก็ใช้หลักการง่ายๆแบบนี้นะครับ ในการดูแลสุขภาพของตัวเราเองและคนที่เรารักนะครับ มีความสงสัยก็สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ